โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูนะครับต่อในเรื่องของบทที่สี่นะครับกฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์สำหรับระบบปิดนะครับในคลิปที่แล้วเราได้เริ่มต้นสมการทั่วไปของกฎข้อที่หนึ่งไว้แล้วนะครับในรูปของสมการนะครับ E in ลบ E out นะครับพลังงานที่เข้าสู่ระบบลบพลังงานที่ออกจากระบบจะต้องเท่ากับการเปลี่ยนแปลงพลังงานรวมของระบบ นะครับทีนี้สำหรับระบบปิดนะครับ ในกรณีของระบบปิดนะครับให้เราดูสไลด์ถัดไปนะครับ สำหรับระบบปิดนะครับ มันจะมีกฎข้อหนึ่งอยู่ว่านะครับไอ้พลังงานที่ถ่ายเทเข้าหรือออกจากระบบ นะผ่านขอบเขตของระบบนะครับ สำหรับระบบปิดแล้วนะครับพลังงานนั้นถ้าไม่อยู่ในรูปของความร้อน ก็จะอยู่ในรูปของงานครับ มีสองตัวเท่านั้นครับไม่ความร้อนก็งานครับ ถ้าเราพูดถึงย้อนกลับไปพูดถึงบทที่สามความร้อนก็คือค่า Q นะก็คือพลังงานชนิดหนึ่งนะครับในขณะที่งานนะครับนะสัญลักษณ์ก็คือ W ก็คือพลังงานอีกชนิดหนึ่ง นะ ทีนี้นะครับสำหรับระบบปิดอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่านะสำหรับระบบปิดนะก็คือระบบที่นะครับ ยอมให้มีการถ่ายเทเฉพาะพลังงานผ่านขอบเขตของระบบนะครับแต่ไม่ยอมให้มีการถ่ายเทมวลนะครับ เพราะฉะนั้น ในกรณีของระบบปิดนะครับมันก็จะไม่มีพลังงานนะที่หลุดไปกับของไหลที่ไหลเข้าสู่ระบบนะครับหรือของไหลที่ไหลออกจากระบบ เพราะระบบปิดไม่มีการถ่ายเทมวลโอเคถ้ามาดูตามรูปนี้นะครับ เหมือนเดิมครับสมมุติว่าระบบของเรานะครับก็คือไอ้ก้อนก้อนนี้ครับ เดิมอยู่ที่สภาวะเริ่มต้นมีพลังงานรวมของมันอยู่แล้ว อี หนึ่ง นะครับในขณะเดียวกันนะครับในรูปนี้ก็จะมีการถ่ายเทนะพลังงานเข้าไปครับพลังงานที่ถ่ายเทผ่านขอบเขตของระบบ นะเข้าไปสู่ตัวระบบในที่นี้ก็คือถ้าจากรูปก็คือ Q ความร้อนครับ ในขณะที่ถ่ายเทปริมาณความร้อนนั้นก็ปรากฏว่านะครับมีพลังงานอีกชนิดหนึ่งที่ถ่ายเทผ่านขอบเขตของระบบก็คืองานครับ W ครับ นะ นะอย่างที่บอกไปแล้วครับสำหรับระบบปิดนะครับพลังงานที่ถ่ายเทผ่านขอบเขตของระบบถ้าไม่อยู่ในรูปของความร้อนก็จะอยู่ในรูปของงาน ผลของการถ่ายเทพลังงานทั้งสองชนิดนี้ผ่านขอบเขตของระบบก็จะทำให้ระบบนะมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะ ในที่นี้ก็คือเข้าสู่สภาวะที่สองนะและพลังงานรวมระดับพลังงานรวมของระบบก็เปลี่ยนไปเป็น อี สอง ครับ เพราะนั้นถ้าเราพิจารณาจากสมการก่อนหน้านี้ นะแล้วก็พิจารณาจากนิยามของเครื่องหมายของค่าความร้อนและงานที่เราได้ให้ไว้ในบทที่สาม นะในบทที่สามผมบอกว่านะครับถ้าความร้อนเข้าสู่ระบบเราให้มีเครื่องหมายเป็นบวก นะในขณะที่ถ้างานนะครับออกจากระบบเราให้มีเครื่องหมายเป็นบวก อีกครั้งนะครับความร้อนเข้าสู่ระบบมีเครื่องหมายเป็นบวก แต่ถ้าเราสูญเสียความร้อนออกจากระบบให้มีเครื่องหมายติดลบ สำหรับงานนะครับถ้าเราได้งานจากระบบ หรืองานออกมาจากระบบให้มีเครื่องหมายเป็นบวก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจำเป็นต้องใส่งานให้กับระบบ ให้งานนั้นมีเครื่องหมายติดลบ โอเคครับนี่คือนิยามของความร้อนและงานนะครับที่ผมได้ให้ไว้ในบทที่สาม นะครับ อ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นจากนิยามนะจาก กฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์ที่เป็นรูปของสมการทั่วไปเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็คือ นะ E in ลบ E out ต้องเท่ากับ delta E นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ E ที่ E in นะครับพลังงานที่เข้าสู่ระบบ นะครับในที่นี้นะครับ เราก็ใส่เป็น Q ครับจากรูป พลังงานที่เข้าสู่ระบบที่เราเห็นในรูปนี้ก็คือ Q ครับความร้อนเข้าไป ในขณะที่ E out ครับพลังงานที่ออกจากระบบถ้าจากรูปในที่นี้ก็คือ W ครับ เพราะนั้นเราก็จะได้นะครับสมการ กฎข้อที่หนึ่งสำหรับระบบปิดนะครับ ออยู่ในรูปของ Q ลบ W ครับ ความร้อน ลบด้วยงานนะครับเท่ากับ delta E ครับเมื่อ delta E ในที่นี้นะครับก็คือนะผลต่างพลังงานรวมของระบบนะระหว่าง อี สอง ลบด้วย อี หนึ่ง ครับ โอเคนะครับ นะอยากให้จำสมการนี้ไว้ เป็นสมการตั้งต้น นะของกฎข้อที่หนึ่งสำหรับระบบปิด นะโอเคนะครับ Q ลบ W นะในในเบื้องต้นเนี้ยนะครับถ้าจากสมการเนี้ยเราสมมุติว่า Q เข้าสู่ระบบไปก่อน นะครับแต่ในความเป็นจริงนะถ้าหากว่า Q ออกจากระบบเราค่อยไปแทนเครื่องหมายของ Q ที่ติดลบลงในสมการอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง นะซึ่งการนิยามเครื่องหมายของงานและพลังงานรวมถึงนิยามสมการกฎข้อที่หนึ่ง ของผม นะที่ผมบรรยายเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างจากในหนังสือของอาจารย์วีรพันธ์บ้าง นะครับก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกใช้วิธีไหนนะครับก็เอาตามวิธีนั้น โอเคนะ นิยามของเครื่องหมายที่ผมให้ไว้ในบทที่สามจะเอามาใช้กับสมการนะในรูปนี้ครับคือ Q ลบ W เท่ากับ delta E โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าเรานะได้ทำตัวอย่างนะครับก็จะเข้าใจนะในเรื่องของการแทนค่าในเรื่องของการตั้งสมการได้ง่ายขึ้น นะครับโอเคนะจำรูปนี้ไว้ก่อนครับ Q ลบ W เท่ากับ delta E นะครับ delta E ก็คือ อี สอง ลบ อี หนึ่ง นะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแค่สองสภาวะก็คือ อี สอง ลบ อี หนึ่ง นะครับ นะผมให้ดูในรูปนี้ครับเพื่อให้เข้าใจเรื่องของการตั้งสมการพลังงานให้ชัดเจนขึ้น นะครับในรูปนี้นะครับรูปแรกนะครับนะเรามีระบบนะครับนะ ถ้าหากว่าระบบของเราสิ่งที่เราสนใจก็คือนะครับด้านในถังใบนี้ครับ ด้านในถังใบนี้ครับ ซึ่งถังใบนี้ครับด้านนอกมีการหุ้มฉนวนครับ เห็นไหมครับมีคำศัพท์คำว่า adiabatic adiabatic แปลว่าไม่สูญเสียความร้อนไม่มีการส่งผ่านความร้อน นะเพราะฉะนั้นสำหรับกระบวนการที่เป็น adiabatic นะครับในที่นี้ สำหรับ adiabatic Q จะต้องเป็นศูนย์ ไม่มีการส่งผ่านความร้อนเข้าหรือออกจากระบบนะครับ ในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่นระบบที่มีการหุ้มฉนวนไว้เป็นอย่างดี นะจนกระทั่งนะครับมีการสูญเสียความร้อนน้อยมาก Q ประมาณศูนย์ นะครับ อ่ะทีนี้นะครับในระบบนี้เองก็ปรากฏว่านะครับเรามีการใส่งานทางไฟฟ้าเข้ามาครับ นะงานทางไฟฟ้านี้ก็คือที่เราเห็นนะครับมีแบตเตอรี่จ่ายกำลังไฟฟ้านะครับผ่านขดลวดความร้อนครับ อย่าสับสนนะฮะผมบอกว่าเป็นขดลวดความร้อน นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับไอ้ความร้อนที่เกิดนะหลังจากที่เราผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปคล้ายๆกับ กระติกน้ำร้อนตามบ้านเราครับมันก็มีขดลวดไฟฟ้าแบบนี้อยู่ นะเราเอากระติกน้ำร้อนไปเสียบปลั๊กไฟฟ้าจ่ายกำลังไฟฟ้าเข้าไป นะแต่ไอ้ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นข้างในระบบนะไม่ได้ส่งผ่านขอบเขตออกมานะไม่ได้ถ่ายเทผ่านขอบเขตของระบบ นะมันเกิดข้างในนี้ครับ พลังงานอะไรที่ส่งผ่านขอบเขตเข้าไปครับในที่นี้ก็คืองานทางไฟฟ้าครับ นะซึ่งในที่นี้นะครับจากโจทย์เขาให้มา W in เท่ากับห้ากิโลจูลครับ โอเคทีนี้มาดูครับ พิจารณาเครื่องหมายก่อนแล้วกันครับ สำหรับ W in ในที่นี้นะครับเท่ากับห้ากิโลจูลเนี่ย นะงานที่ถ่ายเทผ่านขอบเขตของระบบเนี่ย นะเป็นการถ่ายเทงานเข้าไปสู่ระบบ หรือเราได้รับงานออกมาจากระบบครับ ถ้าจากรูปก็คือเราใส่งานเข้าไปใช่ไหมครับ นะเพราะนั้นเมื่อใส่งานเข้าไปในระบบนะครับเครื่องหมายของงานจะต้องกลายเป็น W in ต้องเท่ากับลบห้ากิโลจูลครับ โอเคนะ ในขณะที่ Q เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สมการพลังงานลองดูนะครับ สมการสมดุลพลังงานหรือสมการกฎข้อที่หนึ่งสำหรับระบบปิด ก่อนหน้านี้ที่เรามีก็คือ Q ลบ W เท่ากับเดลต้า E การถ่ายเทพลังงานผ่านขอบเขตของระบบมีผลทำให้ระบบมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานรวม เดลต้า E พลังงานรวมของระบบจะเปลี่ยนไปนะครับ เดลต้า E ก็คือ E สองลบ E หนึ่ง อ่ะเรามาดูซ้ายขวาสมการดูซิว่าเท่ากันจริงไหมครับ ในที่นี้นะครับเป็น adiabatic Q เป็นศูนย์ครับ ลบด้วย W ครับ เพราะนั้นลบด้วย W ในที่นี้ ก็คือลบห้ากิโลจูลครับ เอาหน่วยมาด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนฝั่งนี้โจทย์บอกมาว่าเดลต้า E เท่ากับห้ากิโลจูลครับ เห็นไหม อ่าลองดูซ้ายขวาสมการเท่ากันจริงไหมครับศูนย์ลบลบห้าก็คือบวกห้าครับ อ่าเท่ากับห้ากิโลจูลซึ่งฝั่งนี้ห้าอย่างนี้ก็คือบวกห้ากิโลจูลครับ เดลต้า E ที่เป็นบวกหมายถึงอะไรครับ ถ้าเดลต้า E เป็นบวกก็หมายความว่าเป็นยังไงครับเดลต้า E คือ อี สอง ลบ อี หนึ่ง อี สอง คือ พลังงานรวมของระบบที่สภาวะหลังจากการเปลี่ยนแปลง อี หนึ่ง คือพลังงานรวมของระบบที่สภาวะเริ่มต้น นะเพราะฉะนั้นเดลต้า E ซึ่งเท่ากับ อี สอง ลบ อี หนึ่ง มีค่าเท่ากับบวกห้ากิโลจูลแปลว่าอะไรครับ อ่าก็ย้ายข้างดูก็ได้ครับ อี สอง ลบ อี หนึ่ง เท่ากับห้ากิโลจูลบวกห้ากิโลจูลนะฮะ ก็หมายความว่า อี สอง ก็จะเท่ากับ อี หนึ่ง บวกด้วยห้ากิโลจูลครับ นั่นหมายความว่านะครับพลังงานรวมของระบบที่สภาวะสุดท้ายจะมีค่ามากกว่าพลังงานรวมของระบบที่สภาวะ เริ่มต้นอีกห้ากิโลจูลครับบวกเข้าไปอีกห้ากิโลจูลครับ แต่ถ้าเดลต้า E ติดลบก็แปลว่าพลังงานรวมของระบบลดลงแค่นั้นเองโอเคนะครับ นะโจทย์ข้อนี้ก็แค่แสดงให้เห็นความสัมพันธ์นะในกฎนะครับข้อที่หนึ่งนะสำหรับระบบปิด นะดูว่าซ้ายขวากับซ้ายกับขวาของสมการนะจะต้องเท่ากัน พลังงานไม่สามารถนะสูญหายไปไหนเพียงแต่พลังงานเปลี่ยนรูปได้ครับ นะในที่นี้นะครับนะ Q เป็นศูนย์แต่คุณใส่ W เข้าไปในระบบ สุดท้ายพลังงานไปไหนครับไม่ได้สูญหายไปไหนครับไอ้พลังงานที่คุณใส่เข้าไปเนี่ยเป็นผลทำให้ระบบมีระดับพลังงานรวมเพิ่มขึ้นครับ นี่คือความหมายของนะกฎอนุรักษ์พลังงานหรือกฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิก โอเคนะครับ ทีนี้มาดู รูปถัดไปครับ รูปด้านล่างนี้เดี๋ยวผมลบอันบนก่อน โอเค นะครับ รูปล่างนี้ก็เหมือนกันครับนะถ้าเขียนเป็นสมการอนุรักษ์พลังงานก็คล้ายๆกันเห็นไหมมีอะเดียบาติกเหมือนกันเพราะฉะนั้น Q เป็นศูนย์ครับ Q เป็นศูนย์ นะครับ มีงานเพลานะครับซึ่งเป็นงานนะที่เราเอาไปใช้นะครับในการหมุนใบพัดครับเป็นงานเพลาครับโจทย์บอกว่าใส่เข้าไปแปดกิโลจูล นะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับไอ้งานเพลาตัวเนี้ยครับ ก็จะต้องมีค่าเท่ากับใส่เข้าไปเพราะนั้นติดลบนะเครื่องหมายของงาน เราใส่งานเข้าไปในระบบเครื่องหมายติดลบลบแปดกิโลจูลครับ อ่ะมาดูซ้ายขวาสมการเหมือนเดิมครับ Q ลบด้วย W เท่ากับเดลต้า E ครับ การเปลี่ยนแปลงพลังงานรวมของระบบครับ สุดท้ายกลายเป็นไงครับแทนค่าครับศูนย์ลบด้วย W ก็คือลบแปดครับกิโลจูล นะฮะซึ่งก็จะเท่ากับแปดกิโลจูลเห็นไหมฮะ ตามที่ระบบบอกมาเดลต้า E เท่ากับแปดกิโลจูลเพราะฉะนั้นแปลว่าซ้ายขวาเท่ากันละ นะบวกแปดกิโลจูลครับ นะเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็แปลว่าพลังงานรวมระดับพลังงานรวมของระบบนะเพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับแปดกิโลจูลครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค ลองไปดูอีกครับ รูปนี้นะครับ ก็เป็น ระบบปิดอีกชนิดหนึ่งครับสังเกตนะครับ ระบบปิดก็คือระบบที่มีมวลคงที่ไม่มีมวลไหลเข้าไม่มีมวลไหลออกจากระบบ นะครับแต่เป็นระบบปิดชนิดที่เป็นกระบอกสูบลูกสูบครับ ก่อนหน้านี้สองตัวอย่างเป็นระบบปิดที่เป็นถังคงรูป นะปริมาตรคงที่อันนี้เป็นระบบปิดที่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรได้ถ้าหากลูกสูบมีการเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่ง นะครับจากรูปครับ นะปรากฏว่ามีการใส่งานครับดันลูกสูบให้เคลื่อนที่ลงครับ เห็นไหมจากรูปมีการใส่งานดันลูกสูบให้เคลื่อนที่ลง นะครับซึ่งงานที่ใส่เข้าไปก็คือสิบกิโลจูลซึ่งแน่นอนครับใส่งานเข้าไป นะก็ติดลบครับ W ก็เท่ากับลบสิบกิโลจูลครับ โอเค เหมือนเดิมครับกระบอกสูบนี้นะครับด้านนอกของกระบอกสูบถูกหุ้มด้วยฉนวนเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น Q ก็เป็นศูนย์ครับ อ่ะสุดท้ายก็แทนค่าครับ Q ลบ W เท่ากับ delta E ฮะเหมือนเดิมเลย Q เป็นศูนย์ลบด้วยนะ W ก็คือลบสิบกิโลจูล ก็เท่ากับ delta E นะฮะซึ่งก็แน่นอนครับก็เป็นบวกครับสิบกิโลจูลเห็นไหมฮะ ก็ตามนี้เลยครับนะ delta E ก็สิบกิโลจูลเป็นบวกครับ ก็แปลว่าผลของการใส่งานเข้าไป ให้กับระบบ ก็จะทำให้ระบบนะครับมีพลังงานรวมเพิ่มขึ้นอีกสิบกิโลจูลครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้ครับอ่ะมาดูข้อนี้นะฮะต่างไปจากสามข้อที่ผ่านมานะครับอีก ข้อนี้นะครับถ้าสังเกตให้ดีนะครับ จากรูปนะครับ ปรากฏว่า สิ่งที่แตกต่างจากข้อที่แล้วอันนี้เป็นระบบปิดที่เป็นถังคงรูป นะครับ มีการใส่ความร้อนนะครับสิบห้ากิโลจูลเข้าไปให้กับระบบครับให้ความร้อนกับระบบสิบห้ากิโลจูลครับเพราะนั้นถ้าจะเขียนเราก็เขียนเป็น Q in ในที่นี้ Q in ก็เท่ากับ ใส่เข้าไป การใส่ความร้อนนะครับเครื่องหมายเป็นบวกบวกสิบห้ากิโลจูลครับ ในขณะเดียวกันนะครับ สังเกตครับไม่มีการหุ้มฉนวนที่ถังครับ ก็ปรากฏว่าในขณะเดียวกันก็มีการสูญเสียความร้อนออกครับ Q out ครับ ในปริมาณ สามกิโลจูลครับ แต่สูญเสียความร้อนออกนะครับเครื่องหมายต้องติดลบครับลบสามกิโลจูลครับ โอเคนะฮะ ในขณะที่มีการถ่ายเทความร้อนผ่านขอบเขตของระบบทั้งเข้าทั้งออกเนี่ย ก็มีการถ่ายเทงานด้วยครับ งานจากใบพัด ใส่เข้าไปให้กับระบบครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าใส่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็มีค่าติดลบครับ ใส่งานต้องมีเครื่องหมายติดลบ โอเคนะลบหกกิโลจูลนะพยายามจำนิยามของเครื่องหมายให้แม่น โอเคทีนี้มาดูครับถ้าเอาไปใส่ใน นะ สมการกฎข้อที่หนึ่ง แล้วถ้าต้องการหาเดลต้า E ที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงพลังงานรวมของระบบที่เกิดขึ้นว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ใช้สมการกฎข้อที่หนึ่งนะครับ Q ลบ W เท่ากับเดลต้า E ครับ โอเคทีนี้มาดู Q ครับเนื่องจาก Q มีสองตัวครับ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ Q เข้าไปก็ต้องใส่เป็น Q สุทธิครับ ความร้อนรวมรวมระหว่างนะครับความร้อนตัวแรก Q in ก็คือบวกสิบห้ากิโลจูลครับ บวกสิบห้ากิโลจูลแล้วบวกด้วย Q out ครับ บวกด้วย Q out ก็คือลบสามกิโลจูลครับ อ่าอันนี้ก็ Q นะครับ Q ก่อนเอา Q ก่อน แล้วก็ลบด้วยงานครับ ลบด้วยงาน ในที่นี้งานติดลบครับ ลบหกกิโลจูลครับ เนื่องจากว่าเป็นหน่วยกิโลจูลเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้ผมจะไม่เขียนหน่วยให้กันละกัน โอเคมาดูต่อครับ สิบห้านะครับ บวกลบสามก็คือสิบห้าลบสามก็คือสิบสอง นะฮะสิบสอง นะฮะมาลบด้วยลบหกก็คือสิบสองบวกหกเพราะฉะนั้นคือบวกสิบแปดกิโลจูลครับ เท่ากับเดลต้า E ครับ เพราะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือ การถ่ายเททั้งความร้อนและงานผ่านขอบเขตของระบบในที่นี้ นะครับในข้อนี้ มีผลทำให้นะครับปรากฏว่ามีผลทำให้ ระบบมีพลังงานรวมเพิ่มขึ้นครับ อีกสิบแปดกิโลจูล มาดูว่ามัน make sense ไหมมันโอเคไหมนะครับกับผลลัพธ์ที่ได้ พลังงานรวมของระบบควรจะเพิ่มขึ้นไหมครับเป็นสิบแปดกิโลจูล นะฮะคุณดูครับ คุณใส่พลังงานเข้าไปสิบห้ากิโลจูลจากความร้อน นะฮะใส่พลังงานเข้าไปในรูปของงานอีกหกกิโลจูลครับ เพราะนั้นปริมาณที่คุณใส่เข้าไป สิบห้ากับหก นะฮะมากกว่า พลังงานที่คุณสูญเสียออกไปสามกิโลจูลครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นยังไงพลังงานรวมของระบบต้องเพิ่มขึ้นครับเพราะพลังงานที่เข้าสู่ระบบมากกว่าพลังงานที่ออกจากระบบเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือสิบแปดกิโลจูลครับในข้อนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับนะตอนนี้นะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของอ่าโทษทีในในสไลด์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ เอ่อการแทนค่านะครับพลังงานลงในสมการกฎข้อที่หนึ่งสำหรับระบบปิด นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมจะทำการแตกสมการกฎข้อที่หนึ่ง Q ลบ W เท่ากับ delta E ออกไปอีก ครับมาดูว่าผมแตกเป็นอะไรครับ ในสมการข้างล่างนี้เป็นสมการอยู่ในรูปฟอร์มที่ผมแตกออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์โจทย์เกี่ยวข้องกับระบบปิดต่างๆได้สะดวกขึ้น นะจากสมการด้านบนลงมาที่สมการกรอบสีเหลืองด้านล่างนี้เห็นไหมครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ นะสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างสองสมการก็คือ นะในฝั่งของ Q ไม่มีอะไรเปลี่ยน มาเปลี่ยนในฝั่งของงานครับจากเดิม W เฉยๆผมแตกออกมาเป็นงานสองชนิดครับ เห็นไหมฮะงานสองชนิดที่ผมแตกออกมางานแรกก็คือ ดับเบิลยู บี งานที่สองก็คือ W other ครับ ดับเบิลยู บี คืออะไรครับถ้าย้อนกลับไปในบทที่สามงานและความร้อนครับ ดับเบิลยู บี ก็คือ moving boundary work หรืองานในระบบกดอัดได้ครับ นะฮะ หรือจริงๆแล้วก็คืองานที่ระบบมีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรได้ครับ ดับเบิลยู บี นะกรณีที่ระบบเกิดการเปลี่ยนแปลงปริมาตร ดับเบิลยู บี นะก็อาจจะมี นะครับกรณีที่ระบบเป็นระบบที่เป็นปริมาตรคงที่นะครับก็จะไม่มี ดับเบิลยู บี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าระบบของเราเป็นระบบปิดชนิดไหนนะครับโอเค นะกับงานตัวที่สองคือ W other ในที่นี้ other ก็คืออื่นๆครับ W other ก็คืองานอื่นๆครับ งานอื่นๆนะเช่นงานอะไรบ้างครับเช่นงานทางไฟฟ้าครับ นะฮะ เช่นงานอะไรล่ะงานเผาครับ นะงานสปริงครับอ่าก็แล้วแต่ว่าระบบบอกว่ามีงานอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ โอเคนะครับส่วนฝั่งขวาครับแทนที่จะเขียนเป็น delta E ครับผมก็เขียนเป็น delta U บวก delta เค อี บวก delta พี อี เหมือนอย่างที่ผมพิสูจน์ให้ดูก่อนหน้านี้แล้วว่าจริงๆแล้วไอ้เทอมของ delta U บวก delta เค อี บวก delta พี อี มันก็คือ delta E นั่นเอง ใช่ไหม เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานรวมของระบบก็เท่ากับนะครับการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในทั้งหมดของระบบบวกการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์ของระบบบวกการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ของระบบครับ โอเคนะครับ หรือผมสามารถทำสมการสีเหลืองเนี้ยนะครับ นะซึ่งนะครับเป็นสมการพลังงานที่มีหน่วยเป็นกิโลจูลครับ ในสมการในกรอบสีเหลืองเนี่ยเราเรียกว่าสมการพลังงานสำหรับระบบปิดมีหน่วยเป็นกิโลจูล นะผมสามารถแปลงสมการสีเหลืองให้อยู่ในรูปของสมการด้านล่างนะครับที่มีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมครับ สมการด้านล่างนี้เรียกว่าสมการพลังงานต่อหน่วยมวลครับ ในที่นี้นะครับสมการพลังงานต่อหน่วยมวลนะครับทำไงครับก็เอามวลเนื่องจากระบบปิดเป็นระบบที่มีมวลคงที่ ต้องไหมครับต่อให้เปลี่ยนแปลงไปกี่สภาวะก็ตามมวลไม่เปลี่ยนครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถเอามวลตัวเดียวหารตลอดสมการในกรอบสีเหลืองนี้ได้เลย นะจาก Q ใหญ่หารด้วย M ก็กลายเป็น Q เล็กครับความร้อนต่อหน่วยมวลครับ จาก ดับเบิลยู บี ใหญ่หารด้วยมวลก็กลายเป็น ดับเบิลยู บี เล็กครับงานในระบบกดอัดต่อหน่วยมวล นะบวกงาน นะอื่นๆต่อหน่วยมวล จากเดลต้า U ใหญ่หารด้วยมวลก็กลายเป็นเดลต้า U เล็กครับการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในจำเพาะ นะครับ จากเดลต้า เค อี ใหญ่ก็กลายเป็นเดลต้า เค อี เล็ก จากเดลต้า พี อี ใหญ่ก็กลายเป็นเดลต้า พี อี เล็ก นี่คือสมการพลังงานต่อหน่วยมวล โอเคนะครับ เพราะนั้นสำหรับสมการอนุรักษ์พลังงานของระบบปิดสมการที่คุณควรจำก็คือสมการในกรอบสีเหลือง หรือสมการด้านล่างนี้ นะสองสมการนี้ความแตกต่างก็คือหน่วยต่างกันครับ โอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานะในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสมการนี้ไปใช้ในการวิเคราะห์โจทย์กับระบบปิดต่างๆซึ่งเดี๋ยวคุณก็จะมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้สมการนี้มากขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับขอบคุณครับ